สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวินธิดาชูบัวทองค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/2ค่ะ อยู่ห้องคุณครูมนัสนันเงินช้างค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงตื่นเถิดชาวไทยค่ะ ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติเรื่องดำรงก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมะลาย เราต้องเล็งควรควาย ตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรืองก็อย่าลืมควรควาย เพ้อตัวศึกมา เราจะพากันตาย จำไว้เถิดสหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรื่องดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมะลาย เราต้องเล็งควรควาย ตื่นเถิดชาวไทย บาทไทย เราไม่น้อมยอมใคร จะสู้จนชีพสลาย หวังพดุงแหลมทอง เราพี่น้องหญิงชาย อย่าให้ชาติสูญหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรื่องดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมะลาย เราต้องเล็งควรควาย ตื่นเถิดชาวไทย ชาวเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรือง ก็อย่าลืมควรควาย เพลอตัวศึกมา เราจะพากันตาย จำไว้เถิดสหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรื่องดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมะลาย เราต้องเร่งควรควาย ตื่นเถิดชาวไทย ชาติไทย เราไม่น้อมยอมใครจะสู้จนชีพสลาย หวังพดุงแหลมทอง เราพี่น้องหญิงชาย อย่าให้ชาติสูญหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรื่องดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมะลาย เราต้องเร่งควนควาย ตื่นเถิดชาวไทย สวัสดีค่ะ